สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับรีวิว iMUKi อีกครั้งนะคะ แล้วก็ยังคงเป็นน้องแอมและน้องหนิงในวันนี้ มีคนแปลกปลอมอยู่ในเฟรมใช่ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวขอแนะนำก่อนนะคะ อันนี้พี่เมย์เป็นพนักงานใหม่นะคะ
ค่ะ
จากไอมูกิอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
ค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะแนะนำตัวค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ
ค่ะในส่วนของเบาะนะคะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะซิตี้คันนี้เป็นตัวท็อปภายในสีดำค่ะ ลูกค้าก็เลยเลือกสเปคที่ยังคงฮิตอย่างสม่ำเสมอมานั่นก็คือมูก้าสีแดงด้ายแดงให้อารมณ์สปอร์ตสุดๆเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีติด BSD Blind Spot Detection ด้วยนะคะ ตัวนี้ติดสัญญาณเตือนมุมอับสายตาของเสา A และเสา B ด้วยนะคะ
พิเศษไปกว่านั้นค่ะ ลูกค้าติดกล้อง 360 องศารอบคันค่ะ
อันนี้เรามาดู BSD Blind Spot แบบ Universal ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นเสา A นะคะ ทั้งสองข้างเลย ติดตั้งทั้งเสา A และเสา B ค่ะ สัญญาณไฟจะขึ้นแบบนี้นะคะ เมื่อมีวัตถุเข้าใกล้ประมาณ 10-15 เมตร สัญญาณไฟจะขึ้นแบบนี้ทั้งเสา A และเสา B นะคะ เสา B จะติดตรงนี้เพื่อให้ผู้โดยสาร เวลาเปิดประตูลงรถก็จะดูสัญญาณไฟได้เลย ไม่ต้องหันไปมองนะคะ และเมื่อเปิดไฟเลี้ยว สัญญาณไฟจะขึ้นแบบนี้ แจ้งเตือนมีเปลี่ยนสีเป็นสีแดงและมีเสียงนะคะ จะขึ้นแบบนี้ทั้งสองข้างเลย เมื่อเราเปิดไฟเลี้ยว ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นการติดตั้งกล้องรอบคันนะคะ ติดจอด้วยตัวนี้จะเป็นจอ Android นะคะ เมื่อเราเรียกกล้องมา วิธีการของมันกดปุ่มฉุกเฉิน2ที ภาพมานะคะ เมื่อเราเปิดไฟเลี้ยว ภาพจะตัดไปทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลยนะคะ ตามที่เราต้องการเลย ภาพทุกภาพตอนนี้ถูกบันทึกอยู่นะคะ แม้กระทั่ง กล้องถอย กล้องหลังถูกบันทึกหมดเลยค่ะ และเมื่อใส่เกียร์ถอยนะคะ ภาพจะตัดไปเป็นกล้องหลังออโต้ แบบนี้นะคะ ค่ะ และมีเส้นถอยให้เราด้วยนะคะ ส่วนภาพด้านซ้ายนะคะ อันนี้จะเป็นภาพมุมมองจาก Bird Eye View มองมุมบนลงมานะคะ จะเห็นได้ทุกมุมเลย
แหมต้องบอกว่ารถภายในดำเนี่ยต้องแพ้ให้กับสีแดง red wine เลยจริงๆนะคะพอใส่ออกมาโอ้ยสวยจริงๆอยากจะมีรถแบบนี้บ้างเลยอ่ะสวยมากเวอร์เลยอ่ะ และนั่นก็เป็นรีวิวทั้งหมดของเราสามสาวแซ่บในวันนี้นะคะบอกเลยว่า full option จริงๆและลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะอยากสอบถามก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ช่องทางต่างๆของเราได้เลยฝากช่อง YouTube ไปด้วยนะจ๊ะ
พบจบที่ไอมูกิสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย